มุขไม่ยอมเปลี่ยนแปลง เนื่องจากว่า คริปโตเคอเรนซีในช่วงสัปดาห์นี้จะเป็นยังไงบ้าง เราก็มาเจาะเหรียญหลักๆด้วยกันนะครับ เดี๋ยวเราไปรับชมการวิเคราะห์หลังคลิปนี้ Amazing Moon Story Story Moon Amazing Moon Amazing Story Amazing Moon Story Moon ไปด้วยกันกับช่อง Amazing Moon Story นะครับ วันนี้เราได้ตั้งชื่อว่ามุขไม่ยอมเปลี่ยนแปลง หัวข้อจริงๆอ่ะนะครับ ผมได้มาจากเพลงอ่ะนะของพี่ติ๊กนะครับ แต่เราเห็นแล้วแหละว่าในช่วงนี้นะครับ มันก็อยู่ในช่วงของความสุ่มเสี่ยงนะครับ ของคริปโตเคอเรนซีมีมีได้ทั้งสองด้านแล้วสองทางเลยด้วยกันนะครับ ก็คือว่าคริปโตเคอเรนซีเนี่ยจุดเนี้ยอาจจะเป็นจุด peak เลยก็ได้ หรืออาจจะเป็นจุดแค่ทดสอบนะครับ เราไปทีละประเด็นดีกว่า จุดจุดทดสอบนะครับ ที่สำคัญคือวันพุธนี้จะมีการประชุมย่อยของ เอฟ โอ เอ็ม ซี นะครับ ถ้าเกิดส่วนใหญ่ถ้าเกิดใครไม่ใช่เป็นสายฟิวเจอร์นะ ไม่ได้ติดตามให้ดีนะครับ พวกนี้เขาจะมีการเล่นเพื่อจะล้างฟิวเจอร์นะครับ แล้วก็มีการทำลายราคานะครับ แต่หลังจากนี้ราคาจะไปต่อเนี่ยก็อาจจะเป็นไปได้ เพราะว่าคนอเมริกันตอนนี้นะครับ ส่วนใหญ่หลายรัฐแล้วได้เงินสนับสนุนเรียบร้อยนะครับ ที่เป็นเงินของประชานิยมอะเนาะนะครับทำให้หุ้นดาวโจนส์เนี่ยโต เจ็ดร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ในช่วงวันศุกร์ที่ผ่านมา ดังนั้นตลาดต่างๆเนี่ยกำลังนะครับที่จะรออยู่ โดยเฉพาะคริปโตเคอเรนซีเพราะคริปโตเคอเรนซีมันเหมือนน้ำเล็กๆในมหาสมุทร ตลาดมันเล็กนะครับ ฉะนั้นเงินที่จะมาถึงคริปโตเคอเรนซีมันมาช้านะครับ นั้นเราเห็นนะครับตั้งแต่วันอาทิตย์ที่ผมทำคลิปอยู่เนี่ยนะครับ ตอนเวลาสักตีสองเนี่ยวันวันจันทร์เนี่ยนะครับ เราก็สังเกตนะครับว่าตลาดเนี่ยมันเริ่มเหมือนมีการกลับมานะครับ Bitcoin กลับขึ้นมา หนึ่งหมื่นเก้าพันสี่ร้อย ห้าร้อย ละนะครับ แล้วก็มีสองตัวที่มีการสะกิดตาม Bitcoin นะครับ นั่นคือ USTC ที่ขึ้นมาถึงเกือบ สี่หมื่น แล้วตกลงไป สามหมื่นเจ็ดพัน อีกครั้งหนึ่ง แต่ผมเห็นนะว่า USTC ช่วงนี้คือมีการขึ้นลงแบบฐานจรวดนะครับ คือตั้งใจแบบพอเวลากดก็เทลงให้สุดเลย พอเวลาขึ้นก็ขึ้นให้สุดเลย ส่วน LUNA Classic ตาม Bitcoin นะครับ แล้วก็มีแนวโน้มเหมือนกันว่า จะไปนะครับ โดยสามเหรียญเนี้ย ถ้าหลักๆแล้วนะครับ ส่วนใหญ่เนี่ย วาฬจะเล่นเนี่ย เขาจะเล่นสลับกันนะครับ สังเกตเลยนะครับ พอเวลาขึ้นเวลาลงเนี่ยนะครับ ผมก็สังเกตจากสามเหรียญนี้แหละ แล้วก็มีชิบะอีกแหละ แต่ชิบะเนี่ย เขาน่าจะอยู่ในโซนของสาย Ethereum มากกว่าเนาะ เราก็เลย ไม่ได้อิงตรงนั้น แต่ LUNA กับ USTC เนี่ย มันเคยมีการ peg นะครับ เราก็มีการค้ำประกันโดย Bitcoin และตอนนี้เจ้าของนะครับ ก็คือ ซี ซี และโดยเฉพาะ LUNA Classic เนี่ย ดังนั้นพอเวลาเล่นเนี่ย เขาก็จะเล่นสลับกับ Bitcoin โดยเฉพาะ หนึ่งในนั้นผมเชื่อว่าวาฬก็เป็นทางกระดานต่างๆ อย่าง Binace อย่าง KuCoin อย่าง OKX นะครับ ฉะนั้น เราก็เห็นนะครับว่าช่วงนี้มันมีการกระตุกราคานะครับ แต่ point หลักที่สำคัญคือมุกมันจะเป็นแบบเดิมหรือเปล่า มุกที่ไม่ยอมเปลี่ยนแปลงเนี่ย คืออยู่ดีแบบมีการประชุมย่อย เอฟ โอ เอ็ม ซี ต้นเดือนก็มีแล้วนะครับ เห็นไหมสังเกตนะครับ ตอน ประชุม เอฟ โอ เอ็ม ซี ต้นเดือนตุลาคมเนี่ยนะครับ หรือปลายเดือนกันยายนก็มีมาทีแหละนะครับ นะครับ ก็น่าจะประมาณต้นเดือนกันยายน เป็นการประชุมย่อยนะครับ แล้วก็มีค่าตัวเลขอะไรอีกนะครับ แบบว่ามีการประชุมมีค่าตัวเลขในการรายงานเศรษฐกิจของสหรัฐอเมริกาติดกัน สามถึงสี่ วันเลย ถ้าเกิดใครไม่ได้ติดตามเนี่ย อย่าง ซี พี ไอ นะครับ พี ซี อี โอ้โห ทำวันเนี่ยติดต่อกันเลยนะครับ ส่วนหนึ่งเนี่ย ถ้าใครเล่นสายฟิวเจอร์จริงๆ จะเดาทางไม่ออกเลยนะครับ มันติดกันเกินนะครับ แล้วพอเวลาแรงเหวี่ยงเนี่ย เราไม่รู้เลยนะว่าไอ้เหวี่ยงแบบเนี้ย มันเหวี่ยงขึ้นหรือเหวี่ยงลง นะครับ เพราะว่าพอเวลามันอย่างตอนต้นเดือนตุลาคมก่อนที่ตลาดจะนิ่งอ่ะ พอเวลาลงนะ ค่อยๆตึ๊บลงทีละนิดนะครับ เหมือนไม่มี volume การขาย แล้วก็ไม่มี volume การซื้อนะครับ เหมือนกับทรงอยู่ตรงเนี้ย นั้น Bitcoin ก็จะอยู่ในกรอบคือ หนึ่งหมื่นแปดพันเจ็ดร้อย นะครับ จนถึงประมาณ หนึ่งหมื่นเก้าพันหกร้อย นะครับ หรือไม่ก็ประมาณ สองหมื่น ที่จะเป็นแนวต้านต่อไป คือจะวนอยู่อย่างเงี้ย นะครับ มีการเล่นกันอยู่อย่างเงี้ยเสมอเลย จนแบบว่า บรรดาเม่านะครับ ก็พอที่จะเดาได้ แต่มันก็เดายากหน่อยแหละ พอวันจริงๆนะครับ ก็อาจจะมีการเปลี่ยนลูกเล่น แล้วก็บางทีถ้าเกิดเราตั้งค่า อ่า คูณเอาไว้แรงๆนะ position อย่างเงี้ยนะครับ โอ้โห ถ้าเกิดตั้งไว้แรงก็น่าหวาดเสียวต้อง ต้องค่อยๆเล่นนะครับ ค่อยๆเก็บเป็นระยะระยะ แต่ถ้าเกิดพูดถึง ถึงถ้าเกิดเล่นยาวๆเนี่ยนะครับ ก็สักคูณห้าสิบอะไรอย่างเงี้ย Bitcoin ก็ ก็ปลอดภัยอยู่ ถ้าเกิดซื้อตั้งแต่ฐานนะนะ นะครับ ก็ปลอดภัยนะครับ แต่ว่าถ้าเกิด ถ้าเกิดแบบว่าไปตั้งค่าสูงๆโอ้โห แทบพอร์ตแทบแตกนะครับพอพอพอเวลามันเหวี่ยงก็เหวี่ยงโหด พอเวลา sideway นะครับมันก็มีแบบว่ากระตุกให้ ให้คนเล่นเนี่ย อ่าเสียเงิน นะครับ ดังนั้นถ้าเกิดคุณจะเล่นปลอดภัยนะครับก็ตามนั้นแหละคูณห้าสิบไม่ควรควรจะเกินคูณเจ็ดห้านะครับไม่งั้น เรา เจอกับความผันผวนของตลาดมันก็ไม่ไหว นะครับ ดังนั้นผมเชื่อนะครับว่าวันพุธนี้จะเป็นมุกเดิมนะครับ แล้วก็วันที่ยี่สิบหก นะครับหลายคนก็เก็งเอาไว้ว่ามันเป็นวันของ อ่าอะไรพิเศษนะครับเกี่ยวกับเรื่องของดวงชะตานะครับเกี่ยวกับคริปโต นะครับเพราะมีหลายคนในกลุ่มผมก็พูดเหมือนกันนะครับแต่เราต้องดูนะครับว่าสถานการณ์เป็นยังไง คือสถานการณ์ในตอนนี้พูดโดยทั่วไปเนี่ยเหมือนดีนะ นะครับแต่เราอย่าลืมนะเรามี ประมาณวันที่สามที่สี่ ต้นเดือนหน้าอีก การประชุมใหญ่นะครับ เอฟ โอ เอ็ม ซี เนี่ย นะครับจะเป็นการประชุมที่ อภิมหานะครับ วัดชะตา วัดดวงของคุณเลย นะ ก็ ออกได้ทั้งสองทางเหมือนกัน นะครับ ซึ่งตอนนี้เฟดไม่ได้ออกมาขู่มากนะไม่เหมือนกับตอนประมาณเดือนกันยายนนะครับที่ออกมาขู่อยู่นั่นแหละ ศูนย์จุดเจ็ดห้า ศูนย์จุดเจ็ดห้า นะครับ พาเวลนี่ ขู่แบบฟ่อฟ่อฟ่อเลยนะแทบทุกวันนะครับแต่ตอนนี้ไม่พูด มันก็เลยทำให้มีนักวิเคราะห์ออกมาได้สองทางนะครับว่า เฮ้ย ตกลงแล้วอ่ะ อาจจะเป็น ศูนย์จุดสองห้า ได้นะลดก็ได้ ถึงแม้ว่าจะมีการขู่มาบ้าง ศูนย์จุดเจ็ดห้า เอาให้ตายนะครับ เอาให้ถึงปีหน้าเลยเดือนมีนาคมอันนี้ผมก็ไม่รู้ว่าดอลลาร์ไหวหรือเปล่า นะครับแล้วถ้าเกิดไม่ปล่อยเนี่ย พรรค อ่า เดโมแครตนะครับของโจไบเดนเนี่ย ไม่รู้ว่าจะได้ต่อหรือเปล่านะครับจนครบสี่ปี นะครับ ซึ่ง คนส่วนใหญ่ก็เทใจให้พรรคอีกพรรคหนึ่งแล้วนะครับ รีพับลิกัน นะครับ ฉะนั้นในช่วงนี้อย่างเจฟเบโซสนะครับแล้วก็อีลอนมัสก์เนี่ยออกมาป่วนเหมือนกันนะเรื่องข่าวนะครับบอกว่า ยังไงเขาก็จะไม่เลือกนะครับ ยังไงเขาจะไม่เลือกแล้วก็อีลอนมัสก์ก็ออกมาทวิตนะบอกจะไล่พนักงาน Twitter ออก คุณให้ความมั่นใจเกี่ยวกับค่าของ Non-Farm Payroll คุณก็ให้ไปนะครับแต่แล้วเราก็ให้ข่าวเป็นข้อเท็จจริงเราก็ให้ไป นะครับหรือว่าข้อมูลของ Twitter ว่าเป็นข้อมูลเกี่ยวกับ กระแสใหม่นะครับ เกี่ยวกับ Twitter จะเข้าสู่ รูปแบบของเทคโนโลยีแบบใหม่ที่ใช้คนงานน้อยลง นะครับ ก็เป็นไปได้เหมือนกัน ฉะนั้น ในช่วงนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นอะไรที่วัดใจ และผมก็ยังเชื่อว่า ยังไงมุกก็ไม่ยอมเปลี่ยนแปลงนะครับ ยังไงในวันพุธก็ต้องมีทุบนะครับ และวัน ข้างหน้าวันที่สามวันที่สี่ พฤศจิกายนก็เป็นการทุบใหญ่ ครับ ฉะนั้น ก็ประมาณนี้แหละ นะครับ ในคลิปนี้ก็ไม่มีอะไร เอาสนุกสนุกมันๆ แล้วก็ เตือนใจคนให้ดีนะฮะว่าอย่าประมาทนะครับ แต่ส่วนตัวผม สายมูลอยู่แล้วนะครับ สายกาวอยู่แล้วไม่ต้องห่วงนะครับ ยังไงก็เชียร์เต็มที่ แต่ก็ย้ำมานะครับว่าไอ้ที่ผมเชียร์ มันเป็นระยะเวลาระยะหนึ่งไม่ใช่เดี๋ยวนี้ เอาเดี๋ยวนี้นะครับ ฉะนั้นใครจะเอาไปตีความเนี่ย เอาไปตีความจากสถานการณ์ตอนนี้กับสถานการณ์ในอนาคต คนละเรื่อง นะครับ นั้นยังไงผมก็ยังเชื่ออยู่นะครับ ถ้า LUNA Classic มีการ repeg เกิดขึ้น ยังไงใกล้ๆหนึ่งดอลลาร์ในปีนี้นะครับ แต่ถ้าเกิด repeg ยังไม่มานะครับ เอาแค่ความกาวเดียว ก็อาจจะอยู่แค่ประมาณศูนย์ สองตัวนะครับ อาจจะต้นหรือจะปลายก็ได้ปีนี้นะ ผมเชื่อว่าตลาดยังต้องมีการกลับมาบ้างนะครับ ไม่งั้น คนอเมริกันก็ตายเหมือนกันนะครับ แล้วก็ตลาดทุนก็ไม่วิ่ง แล้วพรรคที่ อาจะขึ้นมาอย่างเดโมแครตเนี่ย ไม่รู้จะได้ต่อหรือเปล่านะครับ โดย โดยเรื่องของ ไอ้ strategy ตอนนี้เสียเปรียบนะครับ เกี่ยวกับการเลือกตั้งเนาะ นะครับ เสียเปรียบมากๆนะครับ ผลงานที่ไบเดนทำนะ แต่เอาละนะ สถานการณ์ตอนนี้มันก็เกิดขึ้นได้นะครับ ใครจะชนะก็ยินดีด้วย นะครับ ส่วนคริปโตเคอเรนซีจะห้อยช้ากว่านี้ก็เป็นไปก็ได้นะครับ ไม่มีปัญหา จะเอาปีหน้าเลยก็ได้นะครับ เพราะว่าส่วนตัวผมอะไม่ค่อยหมายอะไรนะครับ ถือก็ถือยาวนะครับ เล่นก็เล่นตามรอบ นะ รู้วันไหนก็ทุบก็ ก็ เล็งตามนั้นนะครับ รู้ว่าตอนไหน สามารถที่จะหลบหลีกได้ก็ทำตอนตามนั้นนะครับ เพราะว่า กระแสใหญ่ของคริปโตกำลังจะมานะครับ ส่วนใครไม่เชื่อว่ากระแสใหญ่ของคริปโตกำลังจะมา ก็ แนะนำว่าอย่าเพิ่งเข้าไปเล่นคริปโตนะครับ คุณคิดว่าคริปโตจะโตอยู่เท่านี้นะครับ ไปเล่นอย่างอื่นดีกว่า พวกหุ้น พวกทองคำนะครับ ที่มันที่มัน Market Cap มันโตอยู่แล้วนะครับ แล้วบอกว่าราคาแบบนี้มันไม่มีทางเป็นไปได้หรอกนะครับ สำหรับคริปโตเป็นไปได้ ช่วงนี้มีการพิมพ์เงิน มีการทำประชานิยมเข้ามานะครับ ยิ่งประชานิยมเนี่ยยิ่งตัวดีเลยเป็นการส่งสัญญาณว่าเหมือนมุกเดิมๆของปีที่แล้วนะครับ มุกไม่ยอมเปลี่ยนแปลง ไบเดนแจกเงิน เก้า trillion ดอลลาร์นะครับ หลังจากนั้นอีกเดือนหนึ่งจาก Bitcoin แค่ สามหมื่น ขึ้นไปถึง หกหมื่น ฉะนั้นผมบอกตรงนี้นะครับว่าในการแจกเงินครั้งนี้เป็นไปได้มาก แต่เราไม่รู้ว่า sector ของเวลาที่เขาวางไว้คือเมื่อไหร่ เอาแหละ ข้อมูลมีอยู่ประมาณนี้ แล้วก็ฝากทุกท่านที่จะติดตามด้วยกันนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง กดปุ่มติดตามนะครับ เราก็มีกลุ่มนะครับ ชื่อละลายกลุ่มชื่อ LUNA ทักมาใต้เพจ เดี๋ยวเราส่งลิงก์กับ คิว อาร์ Code ให้ และก็ย้ำนะครับว่าการลงทุนทุกอย่างมีความเสี่ยงผู้ที่ลงทุนควรจะศึกษาข้อมูลก่อนการลงทุนนะครับ เพราะการลงทุนมีความเสี่ยงนั่นเอง สำหรับวันนี้ผมหวังว่า LUNA หรือ TERRA นะครับ จะ go to the moon ไปด้วยกัน และพอร์ตการลงทุนของท่านจะ moon ไปด้วยกันกับช่อง Amazing Moon Story สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ วันนี้ก็ผมมาแนะนำกระดาน Gate dot io นะครับ พอดีอ่ากระดาน Gate dot io ก็เป็นสปอนเซอร์ของผมนะครับ ก็เผอิญว่าเรามีกลุ่มนะครับ เกี่ยวกับ Gate dot io อยู่นะครับ ในการติดตามเขาเรียกว่าเหรียญต้นน้ำต่างๆนะครับ รวมถึงกิจกรรมต่างๆนะครับ ที่ปรากฏบนกระดานเนี่ยเห็นไหมครับนะครับ มันก็จะมีมีอ่ามีข่าวข่าวนะครับ มีกิจกรรมพิเศษที่จะรับ AirDrop หรือรับรางวัลอะไรของ Gate dot io เขานะครับ รวมถึงมีการเล่นสัญญาการซื้อขายล่วงหน้าพวกฟิวเจอร์ด้วยนะครับ Margin อะไรพวกนี้นะครับ การกู้ยืมพวกนี้ หรือว่ามีแอปพลิเคชัน หรือว่ามีอะไรที่เกี่ยวข้องกับตัวอื่นๆอีกนะครับ ก็เราจะไปแนะนำในกลุ่มด้วยกันนะครับ กลุ่มผมจะทิ้งเอาไว้ใต้คลิปนะครับ ก็สามารถที่จะเข้าไปค้นหาได้นะครับ เพื่อจะติดตามเหรียญต้นน้ำด้วยกันนะครับ พอดีเรามีลิงก์เกี่ยวกับเหรียญต้นน้ำอยู่นะครับ ก็สามารถเข้าไปติดตามได้ใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยว่าเหรียญต้นน้ำตัวไหนที่จะเข้านะครับ เผื่อจะได้ซื้อจากกระดานอื่นก่อนนะครับ แล้วก็พอเหรียญราคาพุ่งไปเราก็สามารถเทขายในระยะสั้นได้นะครับ ข้อมูลก็มีอยู่ประมาณนี้แหละ แล้วสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ